วันนี้เรามาพบกับเชฟโรเล็ตใน
ตำนาน <laughs> โอ้โห ส่งมาเกือบดีครับนะอีกหน่อยนึงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ได้หาคนใหม่แล้ว <laughs> นะใครอยากเป็นตำนานกับเรา
ค่ะ
มาหาเราเลยครับ
ถูกต้อง
นะ ศูนย์รวมเชฟที่เยอะที่สุดใน
ประเทศไทยอุ้ย
นี่เป็นไงล่ะโอ้โหโบ๊ะบะโบ๊ะบะ <laughs> นะบอกเลยว่านะครับหาสีอะไร
ค่ะ
สีน้ำเงิน
ค่ะ
สีขาว
ค่ะ
สีเขียว
ค่ะ
มีไหม
ไปทำเอาเอง
<laughs> นะสีขาวนะครับสีเทาดำน้ำเงินแดง
ค่ะ
เอาสีทั่วไป นะครับถ้าสีแบบแปลกพิสดารนะครับขบวนการ
ใช่
Power Ranger แบบนี้ไม่มี
จ้ะ
นะครับแบบนั้นเป็นรถซิ่ง
รถซิ่งเนาะ
นะครับ ของเราเนี่ยเน้นขายรถแบบว่าเดิมๆเอาตังมา
เดี๋ยวหนูทำให้ได้นะ หนูทำให้ได้
ทำอะไร
แล้วหนูเขียนสติกเกอร์แปะให้
ขายก็เอาบ้านะเขาแก้เคล็ดโอ้นะรถซิ่งเราก็ต้องสีแบบแมลงทับเคยเห็นไหม สีที่พอวิ่งไปแล้วมันเปลี่ยนข้างหลังสีหนึ่งตรงกลางสีหนึ่ง นะฮะรถวัยรุ่น
นึกว่ากิ้งก่า
นะครับไปขนส่งนี่ขนส่งสีอะไรวะเนี่ย <laughs> สีเหลือบๆเลยฮะ
<laughs> เขียนไม่ถูกเลยทีเดียว
นะ มาสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผม
สวัสดีค่ะ วายนะคะ
วายอีกแล้วครับนะอย่ากินเยอะครับเมา
ค่ะ
<laughs> มาวันนี้นะครับรถเชฟนะครับขนมาแล้วนะครับเข้าทุกวันนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้รถนะฮะ
ค่ะ จ้ะ อือหือ
นะครับแต่ว่ารถก็อาจจะเปลี่ยนสับหมุนกันไปเรื่อยๆ
ถูกต้อง
บางคันก็แต่ง
ค่ะ
บางคันก็เดิม
จ้ะ
บางคันก็พร้อมขาย
ค่ะ
บางคันก็ไม่พร้อมขาย
ถูกต้อง
แต่ทุกคนบอกเลยว่าเห็นพร้อมกัน
ถูกต้อง
สภาพมาแบบริ้วรอยนี่เดี๋ยวพาดูเลยครับนะสะเก็ดหงสะเก็ดหินนะครับ
จ้ะ อือหือ
ชน10 ล้อมามีไหม
ไม่มี
<laughs> รถไฟอะชนมาไหม
ไม่ชน แต่ชนแต่กับ
อะไร
ลูกค้าอาจจะชนรถไฟกันเอง
เอาทำไม
รถไฟชนกัน
โอ
ถาม้พามแพมพุ่มทุย
ย พาม <laughs> เอ้าน้องวายวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรครับผม
เชฟโรเล็ตโคโลราโดนะคะ 2.5 LS นะคะ
จ้าคันนี้ปีอะไร
ปี 17.18 ค่ะ
นะครับคันนี้เป็นตัว Low นะครับ
ค่ะ
LS นะครับนะเชฟจะมีอยู่3รุ่นนะครับ
ถูกต้อง
LS LT นะครับแล้วก็ LTZ เป็นตัวเตี้ยถ้าเป็นตัวสูงก็
อืม
Z71 นะครับ 3รุ่นนะครับ
ค่ะ
ต่ำสุดก็ราคาเบา
ค่ะ
ตรงกลางก็ราคาตรงกลางๆ
จ้ะ
ตัวทับก็สูงหน่อยอ่ะว่าไปอ่ะวันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่ครับผม
ใช่ อยู่ที่ 385,000 บาทค่ะ
385ครับวันนี้ประวัติดีนะครับมีเครดิตออกรถกี่บาทจ๊ะ
0 บาทค่ะ
นะครับฟังปากจ่าดีนะ <laughs> เครดิตดีประวัติดี
เครดิตดี
แบ็คลิสจะมาหา0
อ๋อ
บาทนะครับหาคนซื้อแทนเด้อแบ็คลิสนะครับ
จ้ะ
อยากจะขายเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่อยากขายเพราะค้าเนี่ยอยากขายมาก
ถูกต้อง
นะครับแต่แบ็คลิสนี่ปวดหัวตึ๊บเลย เป็นอีคิวสั่งเลย ต้องเช่นละปุ๊บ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 หาคนซื้อ
นั่งคิดนั่งคิด
หาคนซื้อแทนหาคนซื้อแทนหาคนซื้อแทนนี่คำนี้คำเดียวนะครับช่วยไม่ได้ดันไม่ไหวอ่ะนะครับคันนี้โปรโมชั่น
ค่ะ
นะครับ12 เดือนแรกผ่อนเท่าไหร่จ้าคันนี้
3,600 บาทเท่านั้นค่ะ
3,600 1 ปีนะครับทำไมผ่อนถูกจัง
ถูกต้อง ถูก ชิวๆเรามีโปรช่วยผ่อน
โปรอะไรโปรอะไร
โปรช่วยผ่อนค่ะ
ช่วยผ่อน 12 เดือนนะครับแล้วก็มีโปรดอกเบี้ย 0% อีก
12 เดือน
นะครับผมนะช่วยกันไม่ต้องจ่ายราคาเต็มนะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
ค่ะ 7,600 บาทก็ถูกอยู่ดีอ่ะ
เอา 7,600 นะครับรถปี 17 18 ครับสบายสบายนะครับนะแล้วก็มีบัตรน้ำมันอีก
ใช่ 1,000 บาท
นะครับคันนี้มีเครื่องเสียงด้วย
จ้ะ
นะครับตามจริงก็เชฟนี่ก็มีโปรเครื่องเสียงอยู่แล้วแต่คันนี้มาพร้อมไม่ต้องติดใหม่
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับแต่ว่าไม่ดัง <laughs> มาดูเลยดีกว่านะคันนี้นะครับนี่มาเลยอะไร
เราคือตำนาน
ใช่เจ้าของเก่าไม่รักแล้วไม่รัก
ไม่ได้เป็นตำนานแล้ว
ไม่รักหรือว่าไม่ไหวไม่รู้หรือผ่อนยังไงหรือมีปัญหาครอบครัว
ค่ะ
หรือว่าอยากปล่อยอันนี้ไม่รู้ครับแต่เราเอามาแล้วนะครับ รักกันไปนะรักกันไว้เถิดนะเอาระเบิดขว้างกันไม่ใช่
อุ้ย
<laughs> นะเอ้าเนี่ยฮะโฉมหน้าเหมือนกันได้เลยนะครับแต่
ค่ะ
LS เนี่ย
มีไฟตัดหมอกบอก
อันนี้ไม่มี
อ๋อไม่มี
นะครับถ้าเป็น LT มีนะฮะหรือว่าใครอยากจะใส่เพิ่มเอาตังค์มาใส่ให้ <laughs> นะ
จ้ะ
อันนี้ล้อแม็กครับ <laughs> ล้อแม็ก
ล้อแม็ก
ไม่รู้เรียกอะไรเรียกไม่ถูก <laughs> นะลายอะไรไม่รู้ครับนะไม่ชอบเปลี่ยนได้นะครับไปเป็น
ค่ะ
T37
ฟรี
RPF1
ฟรี
RE30 CE8
ฟรี ฟรีค่ะ
นะครับนะหรือว่าเอาเป็นล้อเดิม
จ้ะ
ก็ได้นะฮะ
ถูกต้อง
แล้วก็ LS เนี่ยไอตัวกระจกเนี่ยมันไม่มีไฟเลี้ยว
อืม
ถ้าเป็น LT มีนะครับเขาเรียกว่าข้อแตกต่างให้ดูมานี่ของดีข้างในนี่นะครับนี่น้องวายดูนี่เห็นไหมโอ้โห
ค่ะ อ๋อเขามีลำโพงเซ็ตใหญ่ให้เลยเนาะ
แจ้ง จ้าชุดใหญ่เลยครับนะอันนี้ยังไม่ดังครับนะเขาถอดอะไรออกไปรู้เยอะแยะมากมายนะครับทำไม่เป็นเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ไมค์ตัวนี้อยู่ที่ 80,000 เองนะคะ
80,000
ถูกต้อง
โอ้โห
ค่ะ ระบบวิทยุนะคะเปิดบลูทูธได้
ครับ
อันเนี้ยอะไรหน้าจอไปใส่เอาเองเด้อ
จ้านะครับ
จ้ะ แล้วก็ระบบปรับแอร์ manual นะคะ เกียร์เป็น 6 speed นะคะ เบาะผ้านะคะ ดูแลทำความสะอาดได้นะคะทำความสะอาดข้างบนก็คือยังไม่ได้แกะเลยเนาะ
จ้ะ
แพ็คเพิร์กยังอยู่เขามีอะไรนะ
นี่ เจ้าของเนี่ยแต่งมา มือจับไทเทพวงมาลัยแต่ง
มือจับนี่นะคะ
นะครับ
กระจกปรับข้าง กระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้า
ประตูไฟฟ้าเดียว
อ๋อ ประตูอ๋อ
มองข้างปรับมือครับนี่ดูมันหายไหมเนี่ย
อ๋อประทานโทษ
นะครับไปหาโกหกลูกค้าได้ไงหลอกลูกค้าแบบซื่อๆซึ่งหน้าเลยเนี่ยโอ้โหนะตะเข็บประตู
จ้ะ
เดิมๆโรงงานนะครับเรื่อง body รับประกันให้นะครับแล้วก็ชุดเครื่องเสียงของเรานี่มาใหม่นะครับแบบนี้เลยอ่ะจัดไปเปิดฝากระโปรงหน่อยจ้ะ
100% ค่ะ
ฝั่งซ้ายจ้ะนั่นแหละครับไปนี่นะครับมีลงมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับแบบนี้เดี๋ยวเราเก็บการให้ไม่ต้องห่วงครับ
ถูกต้อง
นะ นี่มันมาสติ๊กเกอร์นี่เยอะมากครับคันนี้ <laughs> นะ
จ้าแม็กไลนง liner ก็คือเหมือนเดิมนะคะ
นี่ อ่ะ ดูท้ายหน่อยนะครับนี่เป็น arc 3จุดครับ
ค่ะ
1 2 3ฝั่งนู้นกี่จุด
1 2 3ค่ะ
นะครับนับอย่างเดียวเลยไม่ดูเลย <laughs> นับอย่างเดียวเลย เอานี่เอาดูฝั่งนี้ดินะครับดูแผ่นเพจอยู่ไหม อยู่ไหม
ชิงแผ่นเพจอยู่นี่นะคะ
เป็นไงอยู่ไหม
ค่ะซื้อขายได้นะคะแผ่นเพจยังอยู่เม็ดอาร์คนะคะคมชัดทุกเม็ดนะคะ
นะครับ ครับผม นี่นะครับ ทุกอย่างนะครับคันนี้ห้องเครื่องซิ่งครับพี่น้องจ๋านะครับทำมานะครับนะนิชหนึ่งนะครับท่อนะครับแคตตาลิติกไม่ได้ออกนะฮะเดิมๆครับนะท่ออินเตอร์เดินใหม่นะครับอันนี้เหมือนทำเพื่อความสวยงามนะไม่ได้มีแรงอะไรนะ เดิมๆนะครับมันมีขายนะครับแบบนี้ อย่างนี้มีขายนะ เขาซื้อมาใส่เองก็ได้ไม่รู้นะครับคันหน้าเป็นไงนี่
ค่ะเม็ดอาร์คถูกต้อง4จุดชัดเจน
สี่จุดนะ ฝั่งนู้นแล้วครับ
1 2 3 4นะคะแผ่นป้ายมกนะ
โอ้โห อยู่ครบนะ
อะไรเนี่ย
แผ่นกันความร้อนครับมาเยี่ยมเลยนะครับอ้าวเดิมๆแบบนี้ครับนะแต่งนิดๆหน่อยๆนะฮะก็อยากได้ก็โทรหาเรานะครับกับคันนี้เลยจ้ะ
แผ่น ค่ะ ถูกต้อง เชฟโรเล็ตโคโลราโดนะคะ 2.5 LS นะคะปี 17.18 ค่ะ
อ่ะนะครับเปิดราคาขายวันนี้เท่าไหร่ครับผม
385,000 บาทเท่านั้น
ออกรถกี่บาทครับ
0 บาทเอาไปเลยค่ะ
12นั่นแรกหรือว่า1ปีไปผ่อนเท่าไหร่จ้ะ
อยู่ที่ 3,600 เท่านั้นค่ะ
หลังจากนั้นนะครับค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
7,600 บาท
หาพร้อมบริบาลอีก
1,000 บาท
เอาจองวันนี้เหมือนเดิมนะครับค่าจัดให้
ค่ะ ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้
ฟรี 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 ฟรี
ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
ดับเบิลสามารถ
1 ปีเต็ม
จองวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับเลือกเครื่องเสียงหรือว่าเป็นแม็กใหม่
แม็กถูกต้อง
นะครับแต่คันนี้ได้เปรียบคันนี้มีเครื่องเสียงอยู่แล้ว <laughs> นะแม็กนี่เปลี่ยนได้เลยครับคันนี้ได้เปรียบนะฮะ
ค่ะ เปลี่ยนแม็กได้ถ้าไม่ชอบ จ้ะ
อ้าวอยากได้ก็ติดต่อหาเรานะครับอ้าวฝาก FC หน่อยจ้าน้องวายจ๋า
ค่ะ FC ทุกท่านนะคะใครชอบรถคันนี้นะคะติดต่อเราสองคนเข้ามาที่เบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์นะคะติดแล้วก็อีกช่องทางนะคะเป็นเพจ
ครับ ครับ
Facebook นะคะ YouTube นะคะแล้วก็
ครับ
TikTok นะคะช่องแรกเป็นช่อง SCG Motor สระแก้วนะคะ
ครับ
ช่องที่2เป็น SCG Motor SK แล้วก็ฝากอีกช่องไว้ในดวงใจของจ่าเข้มค่ะ
จ่าเข้มรถซิ่งโอ้โห
วี บูม
นะฮะอาราการงานสร้างพระราม8พระราม 9พระราม12พระราม25
ค่ะ
28 30ครับ
จ้ะ
เผื่อเลย <laughs> เอ้าอยากได้ครับโทรหาทีมงานเราครับโทรหาใครก็ได้นะจัดให้รับรถแน่นอน
แจ๋ว